วันนี้นะครับเราจะมาทำการแข่งขันอะไร
ว้าวครับ
เป็นการแข่งขันว่าวนะครับระหว่างน้องป๊อป
ป๊อปอายครับ
กับน้อง
เก้าค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครแพ้นะครับสองคนนี้นะคนนั้นนะครับจะโดนแป้งนะครับผมเนาะนี่เนาะหนึ่งสองสามเริ่ม <laughs> เป็นไงพ่อไม้พ่อไม้ขึ้นแล้วนะครับผม
หาซีแมงเลย
ครับน้องก้าวเล่น ครับโอ้โหจะรอดหรือเปล่า
พันพัน
จะรอดหรือเปล่า ทั้งหมดเนี่ยเชียร์ใครเชียร์ใคร
เดี๋ยวพ่อบาย
ป๊อปอายเฮ้ยไหนดูดิไหนดูดิเออไม่อะไร เออไม่ต้องเออเออเออเอาละครับ ทีละคน
แพ้แบ่งอะ
สวัสดีครับพบกับช่องภูมิแมง
งอกสตูดิโอครับ
อ่าโอเควันนี้นะครับเราจะมาทำการแข่งขันอะไร
ว้าวครับ
เออเป็นการแข่งขันว่าวนะครับระหว่างน้องป๊อป ป๊อป
ป๊อปอายครับ
กับน้อง น้อง เสียงดังๆหน่อยสิคะ
เก้า
เออคนนี้นะครับเป็นเพื่อนกันนะครับใช่ไหมเรียนอยู่ชั้นเดียวกันชั้นปอะไร
ปหนึ่งทับหนึ่งครับ
อ่านี่ล่ะ
ปหนึ่งทับหนึ่ง
รู้จักกันดีใช่ไหมมันแกล้งน้องไหม
เจ็ด
แกล้งเหรอเออวันนี้นี่จัดการล้างแค้นกันเลยวันนี้เราจะมาแข่งว่าวกันว่าวของน้องป๊อปอายนะครับก็จะเป็นว่าวก้านมะยมนะครับพยายามประคองมันเนาะอย่าให้มันหักนะ <laughs> โอเคแล้วว่าวของน้องก้าวเป็นก้านไม้ไผ่นะครับผมวันนี้เราจะมาชิงกันถ้าเกิดว่าใครแพ้นะครับสองคนนี้นะคนนั้นนะครับจะโดนแป้งนะครับผมเนาะนี่เนาะใครจะโดนแป้งก็ขอลุ้นกันนะครับผมโอเคงั้นเรามาเริ่มทำการแข่งขันปล่อยว่าวกันเลยเนาะว่าวใครตกก่อนนะครับคนนั้นก็จะโดนแป้งมามาเริ่มทำการปล่อยว่าวกันเลยครับผมเอาพร้อมยัง หนึ่งสองสามเริ่ม เริ่มเอาแล้วครับตอนนี้ โอ้โหเอาแล้วครับน้องป๊อปอายก็เริ่มแล้วครับน้องก้าวก็เริ่มแล้ว อย่าให้ว่าวพัง เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไม่ปล่อยเชือกมัน <laughs> ไม่ปล่อยเชือกมันจะอันนี้ได้ไง เอาแล้วก็ปล่อยเชือกเลยปล่อยเชือกเลย <laughs> ก้าวก้าวปล่อยเชือกนั่นแหละ เอาแล้วว่าวไม่ปล่อยขึ้นแล้วครับแต่น้องป๊อปอายยังไม่ขึ้นเลย มาหน่อยพี่ มาหน่อยพี่ มาหน่อยโฮมพี่ มีมีแฟนคลับมีแฟนคลับมาด้วยเอาแล้วปล่อยได้ปล่อยดิปล่อยดิเก้าเก้าขึ้นขึ้นก็จะวิ่งยังอ่ะปล่อยเชือกแหละมันติดลมชักไปแหละ ชักชักไปแหละ เออป๊อปอายป๊อปอายก็ยังไม่ขึ้นนะ <laughs> ป๊อปอาย มึงมันจะขึ้นยังไงมึงไม่ปล่อยเชือกอ่ะเอาแล้วเอาแล้วติดโอ้ว้าวน้องก้าวติดอ้าวหางขาด โอ้โห ไม่น่ารอดนะครับผมดูทรงแล้วไม่น่ารอด แม่งั้นเดี๋ยวพี่จะปล่อยให้ทีละคนเนาะแล้วทีนี้นะครับเอ่อสงสัยน่าจะไม่รอดนะเดี๋ยวผมจะทำการนะครับปล่อยให้ทีละคนเนาะเพราะว่ามันจะได้ง่ายเนาะแล้วก็มาลุ้นกันว่าว่าวใครจะตกก่อนแล้วกันเนาะ
ปล่อย
ถ้าเกิดว่าว่าวใครตกก่อนนะคนนั้นแพ้ใช่ไหมโอเคไปเริ่มกันเลยนะครับผมโอเคครับมาเดี๋ยวผมจะเริ่มลำแรกเลยเป็นของ
มาต้องกันนะ
น้อง ก้าวนะครับผม
น้องป๊าไป
เออน้องป้าไม เอาละเอาละลงมาละเอาละ
เอาแล้วเอาแล้วแข่งแล้วแข่งแล้วเออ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 ว้าวว้าวว้าวเออเออเออก็แล้วก็แล้ว
เอาละขึ้นแล้วโอ้ โอ้ยจับตา
อยู่ก็พูดจานี่มันเดียดบ่ะ ขึ้นแล้วบ่เฮ้ย
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้
โอ้ เก่งเก่งเก่ง จับคอจับคอ
เอาป้อมไอมาทำการปล่อยป้อมไอมาทำการปล่อยเก้า เก้า โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะให้น้องป๊อปไอปล่อยนะครับนี่น้องป๊อปไอก็อยู่นี่เนาะ เป็นไงป๊อปไอป๊อปไอขึ้นแล้วนะครับผมค่อยๆชักกะมาอยู่ร่มๆดิเออ ค่อยๆชักอย่าไปชักแรงปล่อยเชือกมันอีกดิแล้วให้มันนิ่งๆ
โอ้โหมันจะตกแล้วเฮ้ยตกละตกละ
เออ ค่อยๆประคองมันไว้ เอาละตกแล้ว
โอ้
ตกแล้ว
น้องอายโดนแป้งแน่ โอ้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 ได้หลุดละ
ไปอยู่ตรงนู้นดิ ฮะ
หาชีแมงเลย แมงเลย
ปล่อยขึ้นอีกดิปล่อยขึ้นอีกดิเชือกหวั่นแล้วเนี่ย
หวานละไอ้พูดอะไรกัน
<laughs> กูไม่รอดละ เดี๋ยวปล่อยของน้องป๊อปไอก่อน
โอ้โอ้ติดติดละ
อ๋อติดแล้วเออเรียบร้อยเลยป๊อปไอจับกล้องให้พี่เออเรียบร้อยเลย ติดละ
ป๊อปไอโดนแป้ง
เออเรียบร้อยครับป๊อปไอโดนแป้งดูครับเชือกขาดเลยเปล่าไปค้างอยู่บนนู่นละ
โดนเปียก น้องไอตัว
เรียบร้อยครับมาเดี๋ยวมาดูว่าน้องก้าวกันก่อนเนาะไหนๆก็ถ้าเกิดว่าตกสองคนก็โดนสองคนนะครับอ่ะน้องก้าว นะครับ ห้ามเดียดห้ามเดียดห้ามเสียงดังโอ้ว่าน้องก้าวขึ้นอย่างง่ายเลย แต่แดดมันแรงมาก
เฮ้ยมาเจ็บเลยอ่ะนี่มันต้องเจ็บเลยอ่ะหนามอ่ะ
โอ้ โอ้โห โอ้โหโอ้โหขึ้นอย่างง่ายเลย เอาเอาเอาน้องก้าวเรียบร้อยซะที่ไหน
โอ้โอ้ เฮ้ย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 
เอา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 เสียบตามา
มันมันเข้ามันเข้า เออเออเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ครับเรียบร้อยเรียบร้อย
เออเรียบร้อยเรียบร้อยแน่เรียบร้อย
เอาน้องก้าวน้องก้าวมาประคองเองถ้าเกิดว่าน้องก้าวทำตกน้องก้าวก็โดนแต่ถ้าไม่ตกก็ป้อมไอโดนนะครับ อ่ะ
เออ
อ่ะ
โดนเลยอ่ะ
โอเค
โดนปะแป้งอ่ะ
ตอนนี้ให้น้องจับแล้วนะครับ
รู้ได้แล้ว
เอาละครับโอ้ยหน้ามืดเลยตักแดด ครับน้องก้าวเล่น ครับโอ้โหจะรอดหรือเปล่า
ไอ้ผม หันหัน
จะรอดหรือเปล่า
เอาไปกันละ
จะไปสาวเนี่ยเหรออ้าว เรียบร้อยครับของน้องก้าวก็ตกนะครับผม สรุปแล้วเด็กเล่นว่าวไม่เป็นครับ
แต่บ สรุปแล้วไม่ค้าง
อ้าวเชียร์ใครเชียร์ใครทั้งหมดเนี่ยเชียร์ใครเชียร์ใคร
เชียร์ป๊อปอาย
ป๊อปไอ
เชียร์
ทีมใครเชียร์ใคร
ทีมป๊อปอายจ้ะ
เชียร์ใคร อ๋อยังไม่รู้เลย
ป๊อปอาย
อ่างั้นก็โดนเป้งพร้อมป๊อปอาย
ไอ้ไหวด้วยไหวด้วย
<laughs> มาโอเคโอเคอ่าตอนนี้น้องก้าวทาแป้งให้ป๊อปอายก่อน
สีชมพูล้วน
เฮ้ยไหนดูดิไหนดูดิเออไม่อะไร
เอาไหม
เออมานี่ด้วยกองเชียร์นี่กองเชียร์ โดนโดนเหมือนกัน มามามา มา เอาไอ้เหมยไปไหน ไอ้เหมยไอ้เหมย นะครับ เออ เรียบร้อยมามามาตรงนี้มาตรงนี้ต่อมาต่อไปให้ทุกคนรวมตัวกันแปะก้าวมาเข้ามาอยู่นี่ เออไม่ต้องเออไม่ต้องแปะตัวเอง อ่ะไปนี่ไปนี่เออ เออเออเออเอาละครับอืม
สุพูล้วนอ่าไป
อืม อืมแล้วครับเออแจกจ่ายกันแจกจ่ายกันเออเออไอ้เหมยเหมยเอาทีทีละคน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 เออทีละคนทีละคน
แพ้เป็นอ่ะ
ทีละคน ทีละคน โอเคมาอยู่รวมกันอ่ะตอนนี้ เนาะ ก็จบ อี พี นี้ไว้เพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด กดอะไรกดอะไรกดติด
ตาม
ให้ช่องภูมิแมง
งก
พร้อมกันงก
มุกมุก
งกสตูดิโอ
เฮ้ย ลูกพี่มาห้องอยู่
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป
ต่อ
ไปเรื่อยๆเนาะโอเค อี พี นี้ก็สนุกไหมป้าไป
สนุกมากเลย
เล่นเปล่าแค่แป๊บเดียวนี่นะสนุก เนาะแค่แป๊บเดียวนี่นะ แล้วน้องก้าวอ่ะ โดนผู้ชายลืมเนาะ
ไอ้ผม
ไปแล้วนะครับ
ว่าว่าคุณ
ไหนโชว์ของลับหน่อย โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย